สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ หะดีษ โดยอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังวิทยุเสียงอิสลามทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ชีวิตของพวกเราผูกพันอยู่กับผู้คนในสังคม แล้วก็ไม่มีใครนะครับที่จะคิดว่าเราเองสามารถอยู่ตัวคนเดียวได้ แน่นอนนะครับจะเจอมากเจอผู้คนมากหรือเจอผู้คนน้อยเอ่อมันก็เป็นเรื่องที่อยู่กับบทบาทของแต่ละคน ฉะนั้นบางทีเราอาจจะเจอผู้คนมากมาย บางทีเราอาจจะเจอผู้คนหลากหลาย ก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของชีวิต บางคนอาจจะไม่ได้มีใครเลยในชีวิตเรา ไม่เจอใครเลยก็ได้นะครับ แต่อย่างน้อยเราก็ต้องเจอคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นสามีเป็นภรรยานะครับ <coughs> พี่ป้าน้าอา ด้วยเหตุนี้เอง ถ้าเรา <coughs> ใช้ชีวิตแบบไม่เรียนรู้อัลอิสลามไปพร้อมๆกับช่วงวัยของเรา มันก็จะเกิดความสูญเสียในเรื่องราวที่เป็นอาคิเราะห์ เรื่องราวที่เป็นดุนยาอาจจะ <coughs> ไม่ดีขึ้นมากมาย แต่ก็ไม่ได้ดิ่งจนกระทั่งลงเหว เราจะเห็นคนที่โตมาแบบไม่มีพ่อมีแม่ ก็หมายถึงพ่อแม่อาจจะเลิกทางกัน อาจจะเสียชีวิต ในวัยเด็ก เขาก็ยังสามารถประคับประคองชีวิตกับหน้าที่การงานของเขาได้ มีหนำซ้ำอาจจะมีช่องทางในการทำธุรกิจที่ดีกว่าครอบครัวหลายครอบครัวที่พร้อมในเรื่องของปัจจัยต่างๆ แล้วก็ก็ใช้ชีวิตอยู่บนดุนยาแบบ สุขสบายแบบสวยหรูได้ นั่นคือหน้าที่ของพวกเราก็จะเห็นอยู่ว่าถ้าเป็นดุนยาพี่น้อง อัลลอฮ์เมื่อสร้างบ่าวคนหนึ่งคนใดมาบนดุนยาอัลลอฮ์สัญญาว่าจะไม่ทิ้ง บ่าวของพระองค์ ตราบใดที่ ลมหายใจของเขายังอยู่ อัลลอฮ์ให้ปัจจัยยังชีพกับทุกคน ตาม พฤติกรรม ของเขาเหล่านั้น เพราะเรา เคยศึกษาเคยเรียนรู้กันมาว่า วันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเราแล้วก็เป่าวิญญาณ เรามาให้อยู่ในท้องของมารดา สิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺกำหนดมาให้กับพวกเราก็คือริสกีของพวกเรา ฉะนั้น เรื่องดุนยา ไม่ใช่เรื่องใหญ่ของคนที่เป็นมุมิน ถ้าเราเข้าใจหะดีษเข้าใจคำสอนของอัลอิสลาม แต่เรื่องใหญ่ของคนที่เป็นมุมิน คือ เรื่องที่เราจะต้องไปเจอกับอัลลอฮ์ หรือวินาทีแรกที่วิญญาณของเราจากดุนยา เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก และก็น่ากลัวมาก คำบอกกล่าวของท่านนบี ในคำสอน ถึงแม้ว่าความรู้สึก ที่มันจะทำให้บางคนอุ่นใจ กับ พฤติกรรมที่เราเดินตามหลักการของอัลอิสลาม แต่ผมเชื่อว่าลึกๆของผู้คนเหล่านั้นยิ่งเข้าใจอิสลามมากยิ่ง สร้างความหวั่นไหวให้กับตัวเองว่า วันที่มาลาอิกะห์มาดึงวิญญาณออกจากร่างเรา เราต้องไปเจอกับอะไรเราต้องไปอยู่ที่ไหน ถึงแม้เราจะรู้ว่าอัลลัมบารซัก อัลลอฮ์เตรียมเอาไว้แต่เราก็ไม่รู้ว่า สิ่งนั้น มันนอกเหนือจากจินตนาการของ ความเป็นมนุษย์ที่อัลลอฮ์ สร้างเรามา หน้าที่เรา ก็คือการที่น้อมนำเอา หลักคำสอนของอัลอิสลามมาอยู่กับเราให้ได้ ยาวนานที่สุด ให้ได้มากที่สุด ยิ่งเราเข้าใจอิสลามมาได้เร็วเท่าไหร่มันก็ทำให้เราได้ ได้มีแต่ช่างความดีมากขึ้นเท่านั้น ส่วนหนึ่งของอัลอิสลาม นั่นก็คือการคบคนการคบค้าสมาคมกับผู้คน เป็นสิ่งที่อิสลามเองก็วางบรรทัดฐานเอาไว้ ให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้ศึกษา และเมื่อไรที่เราจะต้องหยุดยุติความสัมพันธ์ กับผู้คน นอกเหนือจากความโกรธที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างเราในขณะ ทำธุรกิจร่วมกัน ทำงานร่วมกัน หรือเดินทางร่วมกัน อันนั้นไม่ใช่กรอบที่อิสลามวางเอาไว้มันเป็นความรู้สึกของเราเอง หรือวันที่เราจะต้องเลิกกับภรรยา เราใช้บรรทัดฐานการเลิก กับกรอบที่อิสลามวางหรือกับอารมณ์ที่เราวาง ถ้าตราบใดก็ตามที่เรา ใช้กรอบอารมณ์ของเราเป็นตัวตั้ง แสดงว่าเรายัง ไม่เข้าใจถึง คำสอนของอัลอิสลาม ที่ถูกต้อง หรือวันที่เราเลิกคบกับใครคนหนึ่งที่เรา สนิทด้วย กับแค่เพียงเขาไม่ใช้หนี้เรา เขาแค่เพียงพูดจาไม่ดีกับเรา หรือทำแสดงท่าทางไม่ดีกับเรา นั่น หมายความว่าเรายังไม่ได้เข้าใจตัวบทของอัลอิสลาม ตามคำสอนของท่านนบี ด้วยเหตุนี้เอง การตัดความสัมพันธ์กับคนในสังคม นอกเหนือจากความรู้สึกเราเองที่เราคิดถ้าเราตัดด้วยกับตัวบทหลักฐานที่เป็นรูปแบบของอัลอิสลาม เราจะมองเห็นอะไรหลายๆด้านนบีให้เราตัดความสัมพันธ์ กับผู้คนที่ต่อต้านอิสลาม ที่กับการเข้าไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว ไม่ ไม่ ร่วม ที่จะเสวนาที่จะ ทำธุรกิจร่วมกัน นั่นก็คือส่วนหนึ่งที่ท่านนบีและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางบรรทัดฐานเอาไว้ กับเพื่อน ที่ยังมีพฤติกรรม ที่เป็นมุสลิมด้วยกันยังมีพฤติกรรมที่ ยังฝ่าฝืนยังกินดอกเบี้ยยังเล่นการพนัน ทั้งๆที่ผ่านการตักเตือนมาแล้วนบีก็ให้เราถอยๆห่างๆบ้าง เป็นการดี เพราะถ้าวันหนึ่งเรายังขืนคบกับคนเหล่านี้อยู่แน่นอนครับว่า เราเองก็อาจจะ กลายเป็นบุคคลหนึ่งที่ แค่เมื่อก่อนเคยเตือนแต่เราอาจจะกลายเป็นหัวโจกในเรื่องนั้นก็ได้นบีก็ให้เราถอยห่างออกมา วันที่เรามีปัญหากับครอบครัว กับภรรยา นบีก็ให้วางมาตรฐาน เอาไว้ ให้เราได้จัดการ ปัญหาครอบครัวของเรา แบบไหน นั่นคือสิ่งที่เราเองจะต้องศึกษาจะต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจเพื่อให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ ได้เข้าใกล้อิสลามมากที่สุด นะครับในการปฏิบัติตัว ในการ เรียนรู้อันอิสลาม และเราจะอยู่ บน ความมั่นใจในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครั้งที่แล้วเราคุยกัน นะครับว่ามีคนอยู่กลุ่มหนึ่ง ที่เราควรจะหลีกห่าง ที่เราควรจะอพยพออกห่าง คนกลุ่มนี้ ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ เห็นเขาละหมาดอยู่ เห็นเขา ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนอยู่ เห็นเขาทำความดีเหมือนกับที่เราทำ แต่ยังมีพฤติกรรมที่ต่อเติม คำสอนของอิสลาม เสริมแต่ง คำสอนของอิสลามซึ่งในภาษาของวิชา ศาสนาอิสลามเรียกว่าคนที่ทำบิดอะห์หรือคนที่ทำ มุบตะเดียะ ก็คือยังอุตริกรรมมากมาย คนกลุ่มนี้นักวิชาการ ได้ลงความเห็นครับว่า ถ้าเขาทำ ด้วยกับตัวของเขาเอง แต่ไม่ได้เรียกร้องผู้คนให้ทำเหมือนกับที่เขาทำ ทำด้วยกับตัวเอง นะครับแต่ไม่ได้เชิญชวนลูกต้องมาทำ แม่ต้องมาทำคนนั้นต้องมาทำด้วยแต่เขาทำเองฉันเชื่อแบบนี้ฉันปฏิบัติแบบนี้ กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ เขาเรียกว่าเป็น ผู้นำในการทำ อุตริกรรม เราควรออกห่างจากคนกลุ่มนี้ นะครับเราควรออกห่าง จากคนกลุ่มนี้ เพราะ ถ้าเราเข้าไปมีส่วนร่วม ด้วย นั่นหมายความว่าเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเขา ในการที่ ไม่ได้ตักเตือน ไม่ได้บอกกล่าว แสดงจุดยืนของเราก็คือการที่เราไม่เข้าไปร่วมในพิธีกรรมเหล่านั้น ในสิ่งที่มันไม่ได้พบในสุนนะห์ของท่านนบี แนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือในพบในหะดีษที่ท่านนบี บอกเอาไว้ และเป็นหะดีษที่ มีที่มาที่ไปที่ นักวิชาการยอมรับว่ามันถูกต้อง มันแข็งแรง อาจจะมีคำถามตั้งขึ้นมาก็ยังเห็นคนบางคนยังคบค้าสมาคมอยู่ บางทีเราก็ต้องมองมุมหนึ่งว่าที่เขาคบ เขาคบกันในช่วงไหนในช่วงเวลาไหนใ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 นเหตุการณ์ไหน สอง ได้มีการพูดคุยตักเตือนหรือเปล่าแต่ถ้าหากว่าเขาเป็นบุคคลที่ดื้อดึงนะครับ กับคำตักเตือนไม่ฟังเหตุผล ไม่ฟังในหลักฐาน ไม่ฟังในสิ่งที่มันเป็นตัวบท หลักการ มันก็จะทำให้เรา เป็นส่วนหนึ่งของ การทำบิดอะห์เหล่านั้นหรือการทำอุตริกรรมเหล่านั้นจึงเป็นสิ่งที่เราเอง ก็จะเจอผู้คนในสังคมของเราประเภทนี้ คำถามหนึ่งหรือคำพูดหนึ่งที่ เราเองอาจจะคิดว่าเราอาจจะเป็นคนที่อยู่ยากในสังคมถ้าเรา คิดแบบนี้ เรามีมุมมองแบบนี้ เราจะเข้ากับคนไม่ได้เราจะเป็นบุคคลที่สร้างความแตกแยก กับญะมาอะห์ กับกลุ่มกับก้อน ญะมาอะห์ เรารักษาในสิ่งที่มันถูกต้องตามหลักการศาสนา ญะมาอะห์ก็คือสิ่งที่นำเอา อะไรก็ตามที่มันเป็นหลักการของศาสนาเข้ามา ฉะนั้นคำว่าหมู่มากในสังคม มันไม่ใช่เป็นตัวชี้วัดว่าถูกต้องตามหลักการของศาสนา แต่ตัวชี้วัดก็คือหลักฐาน ที่จะมาชี้วัดว่าอะไรที่ มันอยู่ในกรอบของอัลอิสลามที่แท้จริง เพราะท่านนบีสอนกับพวกเรา ว่าอิยากุม อิยากุมวะมุฮดะซาติลอุมูร แปลว่านบีพูดถึง พวกท่านจงระวังถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้น กิจกรรมที่มันเกิดขึ้น กิจกรรมหนึ่งที่เราเห็น ในสังคมบ้านเราที่มันย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง วัฒนธรรมบางอย่างมันหายไปในสังคม เหมือนกับแฟชั่นบางอย่าง มันหายไปในสังคมช่วงหนึ่งแล้วมันก็จะกลับมาอีกช่วงหนึ่ง ฉะนั้นแฟชั่นของมุสลิมหรือแฟชั่นของโลก เทรนด์ของโลกมันก็ไม่ไม่ ไม่ได้มีแฟชั่นอะไรที่เราเรียกว่าใหม่ แต่มันเป็นแฟชั่นที่ ยุคหนึ่งหายไปแล้วมันถูกกลับเข้ามา แฟชั่นการตัดผม แฟชั่นการแต่งตัว ถ้าคนที่อยู่กับโลกดุนยานานๆ ก็จะเห็นว่าของที่เราใช้กันในตอนเด็กๆมันหายไปช่วงหนึ่งแล้วก็มันก็กลับมาเห็นในสภาพที่เราอาจจะ แปดเก้าสิบ ในอายุ แปดเก้าสิบ ปีนั้นมันก็จะอยู่แค่นี้แหละครับมันไม่หนีไป พฤติกรรมของมุสลิมก็จะมีช่วงหนึ่งที่มันหายไปแล้วมันก็กลับขึ้นมา พฤติกรรมอย่างหนึ่งที่เราเห็นในสังคมบ้านเราตอนนี้ก็คือพฤติกรรมของการแต่งงาน กับ การสร้างความบันเทิง ในสังคม นั่นก็หมายถึงเสียงดนตรีขับกล่อม ดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในสังคมบ้านเรา เรียกว่าสังคมมุสลิม ฉะนั้น อะไรก็ตามที่ มันถูกต่อเติมในศาสนา มันถูกแต่งเติม ในหลักการของศาสนาพวกเราต้อง ระวังอย่าไป ยินดียินร้ายกับเขาหรือทำเป็นนิ่ง เราสามารถไปงานนี้ได้ไปสามารถร่วมกับกลุ่มนี้ได้กับญะมาอะห์นั้นได้ เพื่อแสดงจุดยืน แล้วก็สงวนจุดต่าง แสดงว่าเรา กำลัง ไม่เข้าใจคำว่าซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นมุสลิม หน้าที่ของเราก็คือการ จะต้องแสดงท่าทีออกมานะครับเหมือนกับทุกครั้งที่ เราแสดงท่าทีจุดยืน กับความไม่พอใจในสังคมที่มันเป็นเรื่องของธุรกิจเรื่องของการพัฒนาเรื่องของโลก เราแอนตี้สินค้าบางประเภท เนื่องจากสินค้าเหล่านั้น ไม่ได้ถูกต้องตามหลักการของศาสนา เรามุ่งมั่นอยู่กับแค่แค่เพียงสินค้าแค่เพียงฉลากแค่เพียงอะไรก็ตามแต่เราไม่ได้แอนตี้ พฤติกรรม ที่ เปลี่ยนแปลงศาสนา ซึ่งมันเป็นจุดยืนที่ เราเองคิดว่ามันสำคัญกว่า ฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่เรา ต้องการก็คือ มุสลิมจะ ไม่แสดงความ เอื้ออาทร กับจุดยืนของคนที่ สร้างความ แปลกใหม่ให้กับศาสนาโดยที่ไม่มีที่มาที่ไป ที่เราไม่ไม่มีแบบฉบับจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะ มันจะกลายเป็นค่านิยมในสังคมทันที ไม่ว่าจะเป็นค่านิยมเรื่องของ แหวนแต่งงานที่เราเห็นอยู่ นะครับซึ่งมันเป็นพฤติกรรมการเลียนแบบ ของคนกลุ่มหนึ่งของความเชื่อ ศาสนาหนึ่งหรือนิกายหนึ่ง ฉะนั้นมุสลิม ให้มะฮัด เป็นเรื่องปกติครับเพราะนั่นคือหะดีษท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่จะต้องระบุ ว่ามะฮัดจะต้องเป็นเงินจะต้องเป็นแหวนและต้องเอามาใส่กันในวันนั้นวันนี้ ซึ่งไม่ได้พบตัวบทหลักฐานจากท่านนบี และพฤติกรรมของวัฒนธรรมเหล่านี้มันเป็น วัฒนธรรมที่ ไม่ได้มาจากอัลอิสลามฉะนั้นหะดีษท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกกับพวกเราว่ามันตะชับบะฮะบิกอมินฟะฮุวะมินฮุมฉะนั้นพฤติกรรมเหล่านี้ถ้ามันถูกนำเสนอจากคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ใช่อิสลามเมื่อไหร่ ถ้าเราไปเลียนแบบแน่นอนเราก็จะกลายเป็นพวกของเขาทันที นี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่เรากำลังจะบอกว่าการตัดความสัมพันธ์ กับการสร้างความสัมพันธ์ถ้าเราใช้อิสลามมาเป็นบรรทัดฐานในการดำเนินชีวิตของพวกเราเมื่อไหร่ เราก็สามารถที่จะ เดิน สังคมนี้ ด้วยกับสิ่งที่เรามั่นใจก็คือตัวบทและก็หลักฐานจากการอิสลามครับก็ฝากกับพี่น้อง และก็ตัวผมเองนะครับในการ ศึกษาเข้าใจเรียนรู้อัลอิสลามครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา